คุณผู้ชมคะ ถ้าเป็นข่าวเช้าอารมณ์ดีก็ต้องมีพวกเราทั้งสามคนมีพี่พี่ต้นพี่บอลพี่กิ้งแต่ถ้าเกิดว่าครัวของเราจะอารมณ์ดี
อืม ครับ
อาหารของเราจะออกมาหน้าตาดี ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ ไม่แน่ใจพี่ต้นไม่ทำครัวรู้เปล่าเขาต้องมีสามเกลอนะ
ทำไมนะ
โอ้โฮขาดไม่ได้
เหรอ
อ่ะทำหน้างง สามเกลอไงพี่ต้น
<chuckles> เออ
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
พริก เอามาโขลกรวม
อ่า
แล้วมันต้องโขลกรวมกันไม่ว่าจะเป็นการหมักการผัดการทอด
กัน อืม
ถ้ามีสามเกลอนี้เนี่ยคุณผู้ชมรับประกันว่าเมนูนั้นจะยิ่งหอมและก็ยิ่งอร่อยค่ะ แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้รากผักชี โอ้ยบางหน้าผักชีก็แพงนะบางทีซื้อมาขี้โคลนติดรากผักชีดำปื๋อเลย
อืม
บางทีรวมกันไม่ครบทั้งสามร่างไม่มาทั้งสามเกลอ มันทำให้การทำครัวของเราลำบากหรือเปล่า วันนี้อยากนำเสนอจริงๆคุณผู้ชมสามเกลอเขามาในรูปแบบของคนอใช้ง่ายมากๆ อยู่ตรงนี้อยากแนะนำคนทำกับข้าวทุกคนเลยค่ะ เพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมตอนเช้าทำกับข้าวทุกวัน
อืม
ครับ
นะดูพวกเราไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยฟังแต่เสียงแบบนี้ วันนี้คนอเขาเตรียมเครื่องสามเกลอ ซึ่งเป็นเรื่องยุ่งยากมากๆเลยนะคะ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ช่วยลดเวลาแล้วก็ความยุ่งยากของร้านอาหารด้วย แล้วก็บรรดาพ่อครัวแม่ครัวที่ทำงานทำอาหารภายในบ้านกินกันเองด้วยค่ะ สินค้าใหม่จากคนอนี้คนอสามเกลอพร้อมใช้ตราคนอ มีห่อนี้ติดครัวเหมือนมีผู้ช่วยมือโขลกประจำครัวด้วยเฮ้ยเด็กๆดิฉันเคยถูกคุณแม่ใช้ให้โขลกนะ
ครับ แล้วเป็นไง?
กระเด็นดิพี่บอล <laughs> เวลาตำกระเทียมอ่ะเออแต่ว่าเวลาโขลกเนี่ยมันต้องเอาให้แบบหอมก่อนน่ะเพราะว่าถ้ากลิ่นมันหอมตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครกเนี่ยมั่นใจได้ว่าพอโดนกับน้ำมันร้อนๆไม่ว่าจะทอดจะผัดจะย่าง
<chuckles> อืม ใช่
มันจะยิ่งหอมมากขึ้นไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาโขลกมันเสียเวลาอยู่นะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคนอครั้งนี้เตรียมมาพร้อมใช้ไม่ต้องโขลกอีกแล้วสามเกลอคนอพร้อมใช้เนี่ยนะคะเป็น professional ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ประกอบการได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ใช้จริง ที่บอกว่าช่วยให้งานครัวเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น หลักๆเลยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของอาหารไทยหนึ่งซองที่เห็นเนี่ยที่พี่กิ้งยกขึ้นมาเมื่อกี้พี่บอล
อืม
สองร้อยกรัมหมักเนื้อสัตว์ได้แปดกิโลเลยนะ
โอ้โฮ
ถุงเดียวเนี่ยเหรอ
เออถ้าเกิดว่าพี่
เออ
เหรอ
ต้นเนี่ยงานเดี๋ยวช่วงแบบเวลารวมตัวกันเด็กๆที่บ้านน่ะเด็กๆคือลูกๆจริงๆนะ
เออ
ครับครับ
เออทอดไก่เป็นเมนูที่ยังไงเด็กต้องกิน
<chuckles> ใช
แน่นอน่
ไก่แปดกิโลใช้ซองเดียว
อืม
แล้วหอมเอาอยู่เลยหอมทั่วถึงกันทุกชิ้นผ่านความสะอาดเนี่ยผ่านการ
เอาอยู่ โอ้โห
sterilize มาแล้วทุกซองนะคะ
ครับ
แล้วเนื้อสัมผัสเนียนละเอียดพี่กิ้งดูแล้วเมื่อกี้เหมาะกับทุกเมนูเลยคุณจะหมักย่างเอาไปทอดหรือว่าไปต้มใส่ในน้ำซุปเลยก็ยังได้นะคะคุณผู้
อืม อืม
ฮะ
ชมรับประกันได้เลยนะคะว่าคุณภาพวัตถุดิบผ่านการคัดสรรมาอย่างดีถ้าใช้ครั้งเดียวไม่หมดทำยังไงก็เก็บใส่ตู้เย็นสิคะมันจะไปยากอะไรอ่ะเออ
เออ
ใช้ได้อีกเหรอ
แค่อ้าว
อุ๊ย แทบจะทุกเมนูเลยพี่ต้น ครัวไทยต้องใส่สามเกลอ
อ๋อ ถูกต้องผัด
อ๋อ
อืม
กะเพราหมูกระเทียม
ใช่ ต้มจืด
อย่าพูดได้ไหม
ใช่ต้องจิต
<chuckles>
แนะนำเมนูเผื่อนึกไม่ออก
เอาจริง ๆ นะ ยังยังเข้าใจว่าตอนแรก
ฮะ
เฮ้ย เรามีครกมาโขลกจริง ๆ ในรายการหรือเปล่าไม่ใช่นะ
พอเปิดซองมากลิ่นหอมมาก
พี่กิ๊งเปิดซองแล้วกลิ่นมันลอยจากพี่กิ๊งเนี่ยมาถึงพี่บอล
แล้วพี่บอลกำลังอ่านข่าวหันมามองทำอะไรนั่นซองนี้
ครับ
เออ
ซองเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะลดพิเศษให้เลยเหลือเพียงแค่หกสิบเก้าบาทปกติห่อนึงเนี่ยที่บอกว่าหมักเนื้อสัตว์ได้แปดกิโล
ครับ อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเลยนะพี่บอล
โอ้โฮ
ฮะ
แต่วันนี้ราคาพิเศษแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้น
อืม
แล้วก็แถมฟรีเป็นผงมะนาวตราคนอด้วยอันนี้ในครัวพี่กิ้งก็ใช้ค่ะขนาดหกสิบเจ็ดกรัมซึ่งราคาพิเศษแบบนี้จะไปซื้อร้านสะดวกซื้อหรือแถวบ้านไม่มีนะคุณผู้ชมดูที่หน้าจอเลยค่ะเข้าไปในแอปส้ม
ครับ อืม
แอ <laughs> ปส้มหรือว่า Shopee ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็ search หาคำว่าสามเกลอคนอเอาแบบนี้
อืม
search ให้เต็มเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปขึ้นของที่อื่นมันไม่เหมือนกันค่ะสามเกลอคนอนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นสามสิบมกราคมเงินเดือนออกแล้วซื้อเลยแม่บ้านทั้งหลายค่ะก็เข้าไปพิมพ์ค้นหาตามแถบด้านบนได้จะเจอสินค้าในราคาหกสิบเก้าบาทหยิบใส่ตะกร้าแล้วสั่งซื้อได้
ครับ อืม
ดิฉันจำได้วันก่อนที่คนอผงรสมะนาวมา
ครับ
วันนั้นซื้อไม่ทัน
อ้าว
หมดก่อนเหรอ
หมดตั้งแต่ในรายการเราอ่ะ
เออ
โอ้คุณผู้ชมเข้าไปในแอป Shopee ได้เลยนะคะนอกจากนี้เขายังมีสินค้าภายใต้แบรนด์คนอ Professional ที่ลดราคาพิเศษทั้งผงมะนาวซอสมะขามแล้วก็ซอสผัดเข้มข้นอื่นๆอีกกว่าห้าสิบรายการมาอวดเนื้อสักหน่อยดีกว่า
อืม เป็นยังไง โอ้โฮ ละเอียดยิบเลยนะ
กว่าคุณจะโขลกได้ขนาดนี้
อืม
เออ
กล้ามแขนนี่คือเนื้อเนี่ยคุณผู้ชมสั่นปับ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 เลยนะแต่ว่าครั้งนี้คือเขาโขลกมาให้เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะคะพี่
อืม
ฮะ
ต้นจะเอาเมนูอะไร
สมมติไก่ทอดเนี่ยผมผม
ไก่ถ้าไก่ทอดนะพี่ต้นล้างไก่
อ่าแล้ว
เออ
หมัก
นี่
หมัก
ยัดเข้าไปเลยโปะเข้าไปเลย
อืม คลุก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 แช่ตู้เย็นสักแป๊บหนึ่ง
อืม อืม
แล้วทอดได้
เออหรือว่าจะ ทอดได้ย่างได้เอาเข้าหม้ออบลมร้อนได้หรือว่าถ้าเป็นเมนูผัดคุณผู้ชมตั้งน้ำมันร้อนๆ
ครับ เออ
เอาดิฉันว่าจานหนึ่งกินคนเดียวเนี่ยอุ๊ยเท่านี้ไม่รู้เยอะไปป่ะลองใส่ดูก่อนนะ
เออเออ
อืม
แล้วเขาก็จะหอมขึ้นมาเลยนะคะหรือแม้กระทั่งน้ำซุปน้ำแกงก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ครบจริงๆเลยอ่ะ
แล้วหอมจริงนะหอมแบบถึงที่
หอมจริงเนี่ย
เออ
เลยอะ
สามเกลอพร้อมใช้
<chuckles> เออ หอมเตะจมูกเลย
อันนี้ไม่เอากลับได้ไหมคะ
อะไรนะฮะ
ทีมงานไม่เอากลับได้ไหมคะ
อาคุณจะดอย
อันนี้ไม่เอากลับ
จะจะตักกินตรงนี้เลยเหรอครับ
ในฐานะคนทำกับข้าวไง
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเผื่อนึกเมนูไม่ออกเดี๋ยวอันนี้ขอเลยเนาะ
เออ
ดีมากเลย
น่าเอาไปทำกับข้าวที่บ้านนะคะ
คร
ครับ
ละเอียดดี
ับ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้าพาไปจังหวัดฉะเชิงเทราเขย่าขวัญเป็นเหตุการณ์สยองระดับห้าดาวเก้ากะโหลกไขว้
โอ้
อืม
เฮ้ยมันเป็นสองเรื่องรวมกันเหตุการณ์นี้มีคนตายปริศนาปรากฏว่าผีเนี่ยเขามาร้องขอความช่วยเหลือริมถนน
ผีอะนะ
ไม่ได้การแล้วตัวร้อนจี๋เลย Bye bye fever
แฮมเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever ให้ความเย็นบรรเทาอาการตัวร้อนจากไข้คุณลูกหายตัวร้อนคุณแม่ก็ happy
Bye bye fever。
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ทำได้มากกว่านี้ปะ ได้ดิ ถ้าไม่กล้าเปื้อน ก็อยู่ที่เดิม
ใหม่ เซเว่น Up Lemon Soda ครั้งแรกที่ เซเว่น Up ผสมน้ำเลมอนแท้ๆ เปรี้ยว ซ่า กินคู่ของเผ็ดยิ่งอร่อย ใหม่ เซเว่น Up Lemon Soda เปรี้ยวซ่า คู่มือแซ่บ
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
อัพความสุขกันหน่อยไหม ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุตอร่อยกับผลไม้แท้ๆนำเข้า เคลือบครีมโยเกิร์ตหนา นุ่ม บิสกิตแท่งมัลติเกรนกรอบ อร่อย ใหม่ป๊อกกี้ครัชฟรุต
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที โดยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทีพอตฉลอง สิบห้า ปีลุ้นรางวัลรวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท ยิ่งซื้อ ยิ่งใช้ ยิ่งลุ้นทองคำทุกสัปดาห์ ยิ่งซื้อเยอะได้ลุ้นเยอะ รถกระบะรางวัลใหญ่ แค่ส่งรหัสมาที่ไลน์วันนี้ถึง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบส่งเลย
จะแต่งงานต้องรีบไป Wedding Fair ครบเครื่องเรื่องงานแต่ง คู่รักคู่วิวาห์รับโปรเด็ดสุดคุ้ม ไม่ต้องจ่ายแพง ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้ที่ไบเทคบางนา
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ผิวดูอ่อนเยาว์เรียบเนียน หมดห่วงเรื่องริ้วรอย นี่แหละที่ผู้ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกพึงพอใจในผลลัพธ์ระดับโปร เค เอ Aging Pro ช่วยลดริ้วรอย ผิวจึงดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก เค เอ Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว กระทิงแดงโฉมใหม่ เชื่อสุดใจ พลังในตัวคุณ อามาโดโกคอลลาเจน
แปดโมงยี่สิบสี่นาทีนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวลงไปบนท้องถนนกันหน่อยแม้กระทั่งว่าอาชีพคนขายพวงมาลัยที่ข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไปขายมาแล้วเป็นหลายร้อยพวงยังพลาดได้เลยค่ะ นี่ไซส์นี้นี่แหละคุณผู้ชมใช้ได้นานนะคะแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสได้เป็นตัวแรกที่หลายคนเปิดใจลองเลยนะ
อืม ใช่ ตุนกันไว้ใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมส่งท้ายไปด้วยภาพงานแต่งงานเป็น
ค่ะ
after party นะ แต่งกันแล้วเรียบร้อย หนุ่มคนหนึ่งนะครับ แต่งกับสาวเป็นดาว TikTok ด้วยยอด follow เนี่ยโอ้โหหกแสนกว่า แล้วเขาจัดงานสนุกมากแต่ปรากฏว่าโดนโซเชียลวิจารณ์สนั่นเลยนะครับ จัดขึ้นในพื้นที่ของเพชรบุรี เพราะฝ่ายเจ้าบ่าวเขาพ่นอะไรออกมา
อะไรอ่ะ
โอ้โหคลุ้งไปทั่วงาน นั่นแก๊สหัวเราะฮะ ฟังเผินๆเหมือนจะใช้จัดปาร์ตี้ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าถ้าเกิดสูดเข้าไปมากๆ นี่อันตรายถึงชีวิต
เขาตายด้วยไง
เป็นสารต้องห้ามตามกฎหมายด้วย เจอชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยว่ามีตังนะ
ค่ะ โอ้
เพราะเป็นคู่คู่ดาว TikTok ใช่ไหม
โอ้เหรอ
มีตังแต่ไม่มีสมอง โอ้โห โดนวิจารณ์ยับเลยอ่ะคุณผู้ชมดูภาพงานนี้หน่อยนะครับ ย้ำอีกที อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดเพชรบุรี ยอด follow ของฝ่ายหญิงเนี่ยผู้ติดตามมากกว่า
ฮะ
หกแสนคน
แล้วมันไม่หัวเราะกันทั้งงานเหรอ
เออ แต่เขาพ่นเยอะเกินไป
ไม่กลัวตายคางานนะดิ
เอ้านั่นน่ะสิ
แล้วเป็นที่ปิดด้วยนะฮะติดตามภาพพร้อมกันเลยส่วนเราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตีห้าครึ่งเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ